สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน อัปเดตสดจากเรือนจำนะครับ สดจากเรือนจำนะสิครับนะก็ ตอนนี้นะครับนะ ในคดีที่ มีการฟ้องร้องกันยูทูบเบอร์ฟ้องร้องกันจนตอนนี้นะครับนะไม่มีเงินเสียค่าปรับประกันตัว หรือเสียค่าปรับให้กับศาลนะครับนะ ตอนนี้ครับก็ยังไร้วี่แววคนที่จะมาประกันตัวตอนนี้นะครับนะ2 คืนแล้ว กับการที่ผู้หญิงคนนี้ครับ ในฐานะนี้ต้องอยู่ในเรือนจำ นะพี่ครับนะอ่ะย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่ 3 กับผม ไม่ขอรับผิดชอบใด ๆ ทั้งสิ้น FC ครับ ล่าสุดพี่ครับนะ สายรายงานนะครับนะ สายรายงานตรงนะครับ จากศาลนะครับนะ ยังไม่นะครับยังไร้วิแววครับ ยังไร้วิแววคนที่จะไป เสียค่าปรับให้หรือประกันตัว นะครับ ยูทูบเบอร์นะครับนะ คางคกคนนี้ออกมาไม่มีเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีไร้วิแววญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องไปไหนหมดครับ หรือคนคนนี้ไม่มีญาติพี่น้องหรือว่ายังไง นะครับ ไม่มีญาติพี่น้องหรือไม่มีใครไปเยี่ยมนางเลยนะครับนะ สายข่าวรายงานมานะครับนะ ว่านะครับนะนางคางคกหรือ ในนิทานเรื่องนี้ครับ ไม่มีใครไปเยี่ยม ไม่มีผู้ใหญ่ติดต่อที่ทำเรื่องเสียค่าปรับเอาตัวออกมานะครับ ล่าสุดนี้ครับนะศาลมีคำสั่งลงโทษผู้หญิงนี้นะครับนะ โทษจำคุก1 ปี ปรับ100,000 บาท นะครับ แต่ส่วนจำคุกให้รอลงอาญาไว้2 ปี นะครับ เสียโอกาสครับการที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับทำให้เราเนี่ยมีประวัติแล้ว นะครับ มีประวัติแล้วว่าเราเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ นะครับทำให้เราเสียประวัติ ให้คุณออกมา คุณไปทำงานที่ไหน หรือคุณจะทำอะไรนะครับ มันสามารถตรวจประวัติได้ว่าคุณเคยติดคุก มันก็ทำให้เราเสียประวัติ เพราะฉะนั้นอย่าครับ อย่าให้ตัวเองต้องเข้าไปในเราต้องดิ้นรน ให้ตัวเองออกมาจากคุกให้ได้ อย่าไปอยู่ข้างในนะครับพี่เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียประวัติ ไปทำงานที่ไหนคนก็ไม่รับ แล้วก็ประวัติก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำให้ สมัครงานที่ไหนก็ลำบาก ผมงงว่าไม่มีญาติพี่น้องเหรอ ผมงงมากเลยว่า เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ไม่มีญาติพี่น้องเหรอ FC อะ ใบหน้าจ้ะ ใบหน้าหายไปไหน นะครับ ใบหน้าหายไปไหนทำไมไม่ไปช่วยนาง นะครับ หรือว่าเอารถไปเข้ารีไฟแนนซ์ก็ได้ นางมีรถไม่ให้เหรอ ทำไมต้องปล่อยให้ตัวเองต้องเสียโอกาสต้องเข้าไปอยู่ข้างในทำไมไม่ทำเรื่อง ซื้อหลักทรัพย์ประกันตัว นะครับ ที่นั่นมันมีหลักทรัพย์ประกันตัวครับ ให้ทนายซื้อก็ได้ แล้วก็หาคนมาค้ำ ซื้อหลักทรัพย์ประกันตัวเองออกมาหนึ่ง การซื้อหลักทรัพย์มันต้องมีวงเงิน50,000 บาทขึ้นถึง60,000 บาทขึ้นถึงมีการซื้อหลักทรัพย์ ถ้าหลักแสนเนี่ยสามารถซื้อหลักทรัพย์ได้ ทำไมนางไม่ซื้อหลักทรัพย์เอา นะครับ นะปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในเรือนจำก็ตามนั้นนะครับนะนั่นนะครับ FC เขาเวรกรรม ในตอนที่เล่นโซเชียลนะครับนะ ก็เที่ยวไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ ด่าพระด่าเจ้า ด่าทุกคน ไม่ไว้หน้า สุดท้ายวันนี้ก็ต้องรับกรรมครับนี่คืนที่สองนะครับนะ คืนที่สองที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ2 คืนแล้วนะครับนะ ก็ นะ ยูทูบเบอร์แต่ละคนที่อยู่กับดำนะครับ ก็โดนกันหลายคนนะครับโดนกันระเนระนาดเลยครับโดนกันเละเทะไปเลยตอนนี้ นะครับนะก็ผมบอกแล้วว่าคนอย่างกุมารแคะเขาเอาจริง นะครับเขาฟ้องแต่ละคดีเขาขาดทุนทั้งนั้นเลยเขาขาดทุนนะครับ ใครว่าฟ้องได้กำไรไม่มีนะครับใครว่าฟ้องตบทรัพย์ใครไปกล่าวหาว่าเขาฟ้องตบทรัพย์เนี่ย พวกคุณไปกล่าวหาไม่ได้ค่าทนายก็40,000แล้ว 35,000 40,000แล้ว นะครับไหนค่าน้ำมันตีไป40,000นะคดียัง40,000 50,000อ่ะตีไปเลยอ่ะผมตีให้ค่าน้ำมันค่ากินอ่ะผมตีไปเลยนะคดี50,000ต้อง จะฟ้องเขาหรือเขาจะฟ้องเรานะ50,000แน่ๆจำไว้เลยนะ50,000แน่ๆถ้าเขาฟ้องเราเนี่ย ถ้าเขาฟ้องเรานะคุณเต็มเงินไว้เลย100,000ค่าทนายต้องมี40,000ค่ากินค่าทางตีไป50,000แล้วถ้าศาลมีคำสั่งอีกล่ะ คดีเมโกะผมเสียไปเป็นแสนนะครับ คดีที่ผมถูกฟ้องเนี่ย ค่าปรับก็500,000เอ้ยค่าปรับ50,000แล้วค่าทนายอีก ตีไปค่าทนายค่ากินตีไปอีก40,000ฝ่า50,000 100,000นะ100,000แล้วก็วางเงินอีก วางเงินให้กับ ผู้เสียหายอีก หมื่นฝ่าแสนฝ่าครับที่ผมเสียไปแสนฝ่านะครับ ถ้าผมไม่เสียเงินแสนฝ่าผมติดคุกนะ ผมก็ติดคุกเหมือนยูทูบเบอร์คนนี้แหละเหมือนกัน ถ้าผมไม่มีเสียค่าปรับในวันนั้น50,000ผมก็โดนเหมือนกันดีแล้ววันนั้นผมเตรียมเงินไป เตรียมหลักทรัพย์ไปรู้แล้วว่าเรารับสารภาพนะคำว่าเรารับสารภาพเราต้องรู้แล้วแหละว่าเราต้องเตรียมหลักทรัพย์เตรียมเงินไปเสียค่าปรับเนี่ยค่าปรับไม่แน่ๆแหละ นะครับเขาก็จะล็อกตัวลงศาลเขาจะล็อกตัวเราลงใต้ถุนศาลนะครับถ้ามีคำสั่งปุ๊บจะมีเจ้าที่ตำรวจศาลนะครับมาคุมตัวเราลงไปใต้ถุนศาล แล้วก็เราก็ทำให้ทนายเดินเรื่องให้เงินทนายไปเสียค่าปรับ ศาล เสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับก็50,000ก็ทำเรื่องเสร็จก็4 โมงครับ 3:30 ถึง 4 โมง นะครับ ก็ได้ออกมาตอนที่ผมโดนนั้นคือโดนคุมตัวลงไปข้างล่างประมาณ 11:30 ติดเที่ยงติดบ่ายติดเที่ยงติดบ่ายก็ บ่าย 3ครับฝ่าจะได้ออกมาจากใต้ถุนศาลก็บ่าย 3 โมง นะครับบ่าย 3 โมงก็ทนายทำเรื่องประกันตัวมันไม่ใช่เรื่องสนุกครับทุกท่านถูกการถูกฟ้องร้องผมบอกแม่ๆเลยครับว่า ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ นะครับเสียเงินเสียเวลาเสียทอง หรือฟ้องใครก็แล้วแต่ก็ไม่สนุกเหมือนกัน ฟ้องเขาก็เสียเงิน ถูกเขาฟ้องก็เสียเงิน ฟ้องเขาเนี่ยเสียเงินเสียเวลา ไม่ได้กำไรหรอกครับอย่าไปหวังว่าไปฟ้องเขาเพื่อที่จะเอาเงินไม่มีหรอกครับเราเรียกร้องความยุติธรรม นะครับเรียกร้องความยุติธรรมต้องสืบแพ่งเอาอีกหลายๆอย่าง นะครับต้องสืบแพ่งต้องอะไรอีกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำวันนี้เคสเนี้ย เป็นเคสกรณีตัวอย่างนะครับถ้าคุณไม่มีเงินหนาพออย่าไปมีเรื่องมีราวกับใคร จะพูดจะจาอะไรต้องระวัง จะด่าใครจะว่าใครให้ดูเงินในกระเป๋าด้วย ถ้าเงินในกระเป๋าเราพร้อมโอเค ก็ว่ากันไปตามนั้น แต่ก็ไม่ควรครับจะมีเงินหรือไม่มีเงินมันก็ไม่สมควรที่จะไปด่าพ่อด่าแม่เขา ผมไม่เคยไปด่าพ่อด่าแม่ใครนะ ส่วนมากจะโดนคนด่าพ่อด่าแม่ใครที่ด่าพ่อด่าแม่ผมดูเอาไว้ คุณพลาดเมื่อไหร่เจอกันแน่นอน นะครับคุณพลาดเมื่อไหร่เจอกันแน่นอน ถูกต้องไหมครับ นะเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย ใครทำดีก็ได้ดีครับใครทำชั่วก็ได้ชั่ว นะครับวันนี้ครับ2 วันแล้วครับที่ผู้หญิงคนนี้นะครับ ไม่ได้ออกมาจากเรือนจำ ก็กรรมครับนี่นะครับที่ไปด่าพระด่าเจ้าด่าพ่อด่าแม่ เอารูปพ่อรูปแม่คนนึงไปแฝงด่าสาดเสียเทเสีย นะครับนี่คือเป็นกรรมกับสิ่งที่ตัวเองกระทำเอาไว้ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นเพียงแค่อนิทานนะครับก็ขอให้โชคดีในการใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับขอให้มีสติออกมาหวังว่าคงจะไม่ไปด่าใครอีกนะครับนะคงจะเป็นบทเรียนราคาแพง นะครับนะโอเคครับสวัสดีครับ